เราก็มาคั่วกลิ้งนะ เอาหนูถือนี่ให้แม่ เอาไปถือไปเดินทางนั้นไป ทำคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งไก่นะคะ ทุกคน เออ เราไม่ต้องให้น้ำมันมันเดือดมากนะคะ ทุกคนเนาะ เอาเทลงมาสิลูกไก่ เอาไก่เทลงมา เอาเทลงมาให้หมดเลย โอ้ <coughs> คั่วกลิ้งนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ทุกคน
ไม่กลิ่นเลย
กลิ่นมันฉุนใช่ไหม
ฉุนหนวลชื่น
เราใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ทุกคน
หอมอร่อย
คั่วกลิ้ง
มันหอมแต่หนูฉุนนะคะ
เออ คั่วกลิ้งนะคะ
ใส่น้ำปลาเข้าไปด้วย
ยัง อย่าเพิ่ง แม่คั่วให้มันสุกก่อน คราวนี้เราจะคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งไก่ เดี๋ยวทุกคนไปเอาน้ำใส่ถ้วยมาให้แม่จ๋าสิ เอาน้ำปลาวางไว้ก่อนลูก เออ น้ำใส่ถ้วยมาให้แม่จ๋าสิ ให้ไก่มันสุกสักนิดหนึ่งนะคะ ใส่พริกนะคะทุกคน ฮะ ถ้วยนี่ ถ้วยอะไรก็ได้ที่วางไว้แล้วใส่น้ำมาให้แม่ เออ
หนูไม่รู้
ไม่ต้องใส่เยอะนะลูก หยดมาหน่อยหนึ่ง ทำคั่วกลิ้งนะคะทุกคน ทำคั่วกลิ้งนะคะ ทำคั่วกลิ้งกิน เอามา มา มา โอเค อ่ะ หนูใส่ อ่ะ แม่ใส่ให้ อ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะ หนูเก็บก่อน พอทุกคน อุ้ย อุ้ย เก็บถ้วย อ่ะ หนูจับไอ้นี่ให้แม่สิ
จับไหนอ่ะ
จับก้นกระทะให้แม่สิ อ่ะ จับให้มันตรงๆ นะคะลูก เออ โอเค
ใส่หนูไหมนะ
เออ
เฮ้ย กลิ่นฉุนจังเลย
คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งไก่ เออ คั่วกลิ้งไก่
แต่หนูกินวุ้นเส้นไก่
หนูกินไม่ได้หรอกลูก มันเผ็ด อันนี้ทำ
แต่ที่โรงเรียนหนูกินวุ้นเส้นไก่
เหรอ
ใช่
อันนี้คั่วกลิ้งไก่นะคะทุกคน
แล้วใส่ผักเข้าไปด้วย
ใส่พริกแกงใต้นะคะทุกคน คั่วกลิ้งให้มันสุกๆ สุกๆ นะคะ สุกๆ เห็นไหม เริ่มแล้วนะคะ ใกล้ๆ แล้วค่ะ ทุกคนจับแน่นๆ จับตรงๆ เออ จับตรงๆ
หนูไม่ได้
จับตรงๆ จับแบบนี้ เออ ให้มันตรงๆ เออ เออ นี่ คั่วกลิ้งนะคะทุกคน เราไม่ได้ตัดต่อนะคะ ทำแบบล้วนๆ เลยนะคะทุกคน คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งไก่
ก็แม่มาค่ะ ก็แม่มา
เนี่ย ใกล้ได้แล้วนะคะทุกคน เริ่มหอมแล้วนะทุกคน
คุณแม่
เริ่มหอมแล้ว
แม่ขามาค่ะ
ต้นข้าวไปเอาผงปรุงรสมาให้แม่หน่อย ในกระปุก
ผงปรุงรสสีอะไรคะ
ฮะ ในกระปุกน่ะ กระปุกสีเนี่ย ขาวๆ เนี่ยที่แม่เอามาวางไว้นี่ ข้างล่างนี่ นี่ เออ
คุณแม่
ได้ที่แล้วค่ะทุกคน ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ โอ้ย หอมมาแล้ว อ่ะ ช้อน เอาอีก อีกช้อนหนึ่ง เอาลูก อ่ะ
อ้าว คุณแม่หาเจอ
เออ เอา พอ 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 เอามาอีก พอแล้ว โอ้โห พอแล้ว พอแล้ว
เอ้ย หน่อยพอแล้ว
แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย แซ่บน้อยก็อย่างนี้เด้อ เอาพริกหยวกมาให้แม่หน่อย ทุกคน เราไม่มีพริกแดงนะคะ เราใช้พริกหยวกแทนนะคะทุกคน เอา เราเทลงมาเลย
ค่ะ ทำไมหนูกินไม่ได้อะ
เราไม่มีพริกแดงนะคะทุกคน เรากินแบบบ้านๆ ง่ายๆ เนาะ ใช้พริกหยวกลงมาเลยนะคะ อันนี้
ต่อไปใส่น้ำปลา
เอาเติมน้ำปลาลงมา ว้าย พอ มันจะเค็ม <laughs> พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว
หมดถ้วยอยู่แล้ว
<laughs> ตกลงจะกินได้ไหมคะทุกคน <laughs> คราวนี้เราก็จะคั่วให้แห้งนะคะ คั่วจนกว่าเขาจะแห้งนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ <laughs> เดี๋ยว เราก็
มาแล้ว
แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำให้แบบว่าคั่วจนกว่ามันจะแห้งนะคะทุกคน คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะทำให้มันแห้งๆ ก่อนนะคะทุกคน